สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพาเพื่อนมาดู โคกหนองนาครับ นี่ครับสระ โอ้ มาดู คลองไส้ไก่นะครับ ลึกมากครับ เนี่ยครับ โอ้ นี่ ก็เริ่มมีน้ำซึมออกแล้วนะครับ ผลงาน โคมัสุนะครับ พี ซี สองร้อย รุ่นแปดนะครับ ตัวท็อปครับ <coughs> ก็มีปั๊มน้ำมันไฟฟ้าแล้วก็ มี กล้องหลังนะครับ ดูครับ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปดู ดูครับ โอ้ คลองอย่างลึกครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ผลงานการขุด ดินแข็งๆนะครับ อันนี้ก็ ทำเป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับ ทำเป็นไหลขึ้นมาอีกนะครับ เพิ่มหน้ากว้าง กำลังทำตัวนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่แบบ ที่ว่าตื้นกว่านะครับ มาดูสระ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ลึกครับ นี่เห็นไหม ลึกมากครับ ถ้านับจากไอ้ตรงนั้นไปนะสุดท้ายนะครับ บ่าสุดท้ายไปน่าจะหกเมตรครับ นี่ครับ พาเพื่อนมาดูผลงาน นะครับ เจ้าโคมัสุนะครับ สวยไหมครับ นี่ ดูครับ พวกนี้ก็เป็นดินดานนะครับ เป็นหินดานนะครับเจาะแข็งนี่โอ้ไม่ธรรมดาครับ นี่ ครับ เห็นไหม โอ้ส่วนเว้าส่วนโค้งนี่สวยครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโคกครับเนี่ย โคก นะครับ นี่ก็จะเป็นคลองไส้ไก่อีกนะครับ ก็จะไปเชื่อมกับนู่น เชื่อมกัน ลึกมากครับคลองไส้ไก่นี่น่าจะ สามเมตรนะครับ สามเมตรห้าสิบนะครับผม บรรยากาศนี่ร้อนมากครับ ตอนแรกนึกว่า รถเสียแขกนะครับที่แรกนะครับ ผมไม่เห็นเทรลเลอร์นะผมก็เลย รู้ว่าไม่ใช่นะครับผม เป็นรถทีมงานสุพรรณการช่างนะครับ นี่ เจาะดานเขา โอ้ นี่ครับ ฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ